และยาวนานด้วย
นานๆเลยเหรอ แบบนี้ก็ต้องทำลายก่อนมันบิดเบี้ยวความบิดเบี้ยวนี้
โลกนี้มันบิดเบี้ยวไปซะแล้วสินะ
<laughs> ฉันขอ
แบบนี้มันอยู่ไม่ได้และมันต้องทำลายเท่านั้น
ฉันขอทำลายแกก่อนแล้วกัน ก่อนที่แกจะทำลายข้าข้าขอทำลายแกก่อน
วัดกันไปเลย <laughs> ไอ้ตรงนี้เลยที่เดิมเลยมะไปดิ
ได้เลย
ทำลายอะ
ไหนไหน เฮ้ย
<laughs> ทำลายในดงศัตรู
ตามรอยที่เดิม
<laughs>
เป๊ะ
ทำลายทุกอย่าง destroy destroy you
ทำ เดสทรอยเดสทรอยทีมตัวเองไอ้สัตว์เอ้ย Destroy my team
Marked a location. Watch out!
ปัดอีกโอ้โห
Watch out! Fall back to safe zone.
มาสิมาเรื่อยๆเลย
Fall back to safe zone.
<laughs>
Fall back to safe zone. Fall back to safe zone.
ไปข้าง
หลอนไปแล้
Fall back to safe zone.
วหลอนไปแล้ วยี่คุณคนนี้ หลอนไปแล้ว
Fall back to safe zone.
อย่างนี้ต้องบล็อกการ สื่อสาร
Fall back to safe zone.
อย่าทำกูไม่ดีมันไม่ดีรู้ไหม
อุ้ยโหมีสกา จอด
มีระเบิดยอดกว่า
เชี่ยนี่
เฮ้ยระเบิดเฮ้ยลูกซองสวยๆโอ้โห
เฮ้ยลูกซอง7 นัด ใช่หรอก
ไม่ใช่รับปืนกระรวก
กรวก
ถูกต้องเฮ้ย M4 ปืนดีมีคุณภาพ แค่ขอแนะนำ ปิดมารยาทดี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  เปิดแล้วปิดได้ด้วยนะ อ๋อ
ไปไกลๆกูดิ
เฮ้ยเป่าสามโหบ้านมึงอยู่บ้านไหนที่ดีดีทุกบ้านเลยวะ หมาปิดได้ด้วยวันนี้
ไปไกลกูดิมึงอะ
ไม่รักอยู่ทีมเดียวกันนี่ใกล้ๆกันดิจะได้ชุบกันทันไงเฮ้ยคนนี่ไหมคนไอ้ที่สองคน มันนี่มันนี่มันนี่มีมันนี่มันนี่
Marked a location.
มึงจริงๆนี่
จริงเหรอ
ดาวดาวดาวชัดชัดหน่อยไม่ใช่ชัดหน่อย
กำลังไป
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินนะได้ยินนะ
ดีละ
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยออกคอยบอท
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเหมือน AK ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยอ๋อโอเค
นี่ไง โอ้โหโอเคเดินวิ่งหามันอยู่ไหน destroy
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยวิ่งออกไปเลย อุ้ย
โอ้โหโยกเขาเสื่อมชัวร์ confirm
โหเสื่อมแล้วข้อเข่ากูเนี่ย
โคตรเร็วปุ๊บปับปุ๊บปับมาก
ข้อเข่าเสื่อมแน่กู
เฮีย กดส่งแล้ว เออโรคเกาต์นี่มันเกิดเพราะอะไรโรคเกาต์อะ
เกิดจากการย่อนี่ล่ะ
ย่อนี่ไงล่ะกูมึงกับกูไปแล้วเนี่ยเร็วมากมึงชอบมึงกับไปก่อนเพื่อนเลย
มึงสิ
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 มึงสิเฮ้ย
มึงสิ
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 ใช่
นี่คูณ3ยาโอ้ครบ โอ้ย ติดในโตรวิ่งโซนิกชัดๆเนี่ยโซนิก
วันนี้มีคูณ3
มีแล้วใช้เลยใช้เลย
ให้ไม่เอาอ่ะ
หญิงอยากได้ของกระดวก ของก็ เฮ้ย เฮ้ยเอามึงยิงนี่หว่า ได้ แบบนี้ก็ต้อง
แค่ตกใจเฉยๆเจ้าเลยเหรอ
ตกทำกูตกใจให้กับตายไงล่ะ
มีคนลงเลยเหรอวะ เมืองกรวกเฮ้ย
มันก็ ระเบิดใช่ไหมล่ะเมื่อกี้
อยู่ไหน
เฮ้ยบอท เหรอเฮ้ยเสียง
ไม่ใช่ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทไม่ใช่บอท
ที่กูเองก็
รู้แล้วข้างหลังเรา
ช้าแรกกูรู้สิเฮ้ย อุ้ยสองที่หลังนี่ก็มี หลังเราก็มีไหม อ้าวอยู่นี่
รู้แล้ว
อ้าวร้านคิวใครวะถ้าได้คิวเฉยมันล้มอยู่
เฮ้ย มันอยู่ข้างบนเขานะเว้ย ไปเลยปะ เฮ้ยมาแล้ว
ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน
น่ะเห็นป่ะหมดกระสุนแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออหมดตีปะหมดตีปะ
ไม่ตรงยังเหลือตัวเหลือตัวนึง
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ยังตายไม่ยังตายหมดเลย
เอ้าทำไมกูไม่ได้วะตัวนั้นน่ะเอ้ย
ตัวอะไรก็
เชี่ยนี่มายืนนิ่งเฮียอะไรเนี่ย
กูคนยิงล้มนี่ยังหมดเตียง
หมดแล้วหมดละมันเน็ตหลุดไอ้เหี้ยมายืนนิ่ง เปิดหรอเปิดไฟหรอฮะเปิดไฟเหรอ
ไม่ล่ะ
โอ้ปืนกูนิ่งมากตอนเนี้ย ไปแล้วปืนนิ่งมาก
โอ้อิ่มเลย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 อิ่มน้ำสำราญ เขาเข่าเสื่อมหัวเข่าเสื่อมแค่นั้นน่ะแค่นั้นแหละ หัวเข่าเสื่อม ดึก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 เลย
สัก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 เลยเสียงอะ
ไอ้คูณหกเป่าเต็มเลย
โอ้โหทุกอย่างพร้อมอ่ะ เราทำได้เลย กายพร้อมใจพร้อม
โอ้โห มีทุกอย่างแบบนี้บอกเลยว่ากูมีอะไรเนี้ยกูมีอะไรเนี้ยดูดิ
เฮ้ยอย่าเกียด
<laughs> หลันได้หมดแล้วสินะ
เฮียยิงชนะขนาดนี้มึงยังจะเล่นอีกเหรอ
ใช่
เชื่อเก็บเพี้ยอะไรมาเนี่ย ผมเก็บยามา6 อัน เก็บมาทำเพี้ยอะไร6 อัน
ใช่ปะ
ขึ้นจริงเหรอ เชี่ยกูไม่อยากขี่ไม่อยากไปอย่างนี้เลยเขตเราหลายรอบแล้วอะ
ไม่เป็นไร
เข้าใจปะ
เส้นทาง
ตายหลายรอบแล้วแบบเนี้ย
เส้นทางแห่งราชันน่ะเคยได้ยินว่ารู้สบีมิชนี
มึงอย่าขี่เข้าหาเขาดิแค่ขี่ อ้อมๆอะ
เฮ้ย
ลงแล้วไม่เอาละ
เฮ้ยแบบอย่างขอขึ้นอีกทีขอขึ้นนี่กูไม่เอาไม่เอาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่อยากตายกูไม่อยากตาย
ขึ้นมา ไม่กูสัญญาว่ากูขี่เขา
ไปไหนก็ไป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 
ว่ากูขี่ไม่เข้าหา กูสัญญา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 
จะชนกู
กูสัญญา ขึ้นมา
ความพยายามสูงยิ่งหายเลยสัตว์ ไป
ไม่
เอ้ยอย่า
เสียงนี้จะตามมึงไปเสียงนี้จะตามมึง เสียงนี้จะตามมึงเป็นขอบฟ้าไปเลย
โคตรเฮียเลยเฮ้ย เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
เบาหน่อยสิ
ฮะ
เบาเบา
โอเคโอเคโอเค
หลานจะนอนมาโถ
เฮ้ย
หนูก็ไม่ให้เล่น
เสียงมันใครพูดไม่ เฮ้ย สัตว์นี่คนตีนไอ้เฮียหยุดดิมึงหยุดก่อนขอร้องละ
มา เส้นทางราชัน
ฉัน อะไรฉันทางโง่โง่
ขี่รถ เดี๋ยวเนี่ยกูเกือบจะครึ่งหลอดในรถอะ
ไปหา ลงจากรถดิ ได้เลยกระสุนเยอะนะเนี่ย
โอ้โหโคตรฉลาด ทำร้ายแม่งทรัพย์สินตัวเอง
กระสุนก็เยอะอยู่นะเนี่ย เสียสัก10-30 นัดก็เป็นยังไง อ่า
ยิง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 ระเบิดยิงระเบิดสิยิงเลยยิงเลยใกล้ๆมึงไง
อ่า อ่า อ่า
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยไม่ หลุดระเบิดโอเคไปหาฟาร์มไปหาคนยิง ไปหาคนยิงหาคนยิงกัน โอเคโอเคโอเคว่าโอเคสัญญาของกูจะไม่ค้างละ ค่าครูค่าคงค่าเพื่อนไม่ใครค่าเครื่องดีเองหรอกเว้ย จะลดประชากรตัวเองทำไมวะฮะใช่ปะ
นี่เรามาทำอะไรตรงนี้
เก็บ airdrop ไงล่ะ เห็นรถดีๆมีรถดีไม่ใช้ก็ไม่ใช้เห็นรถดีๆเดินวิ่งเอาซะ
เฮ้ยคน เฮ้ยสัตว์ มันเห็นกูได้ไงอะ ออกมาอยู่หลังหินตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงกูไหมเฮียแล้วอยู่ไหนวะ
เกดปาควันมาหน่อย อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยโดนยิง
อุ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตาย
เจอกันเพื่อน
กูรอดกูรอดเขตกูรอด เขตช่วยกูด้วย
ไม่ช่วย
ช่วยกูด้วย
ไม่ได้ที่มันอยู่หลังกูด้วยตัวนึง
เอ้ยช่วยกูก่อนตรงนี้เล่นได้
คานมา คานมากูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างหลังกูเนี่ย
ตายแล้วเพื่อน
<laughs> นี่อยู่ข้างหลังกูเลยนี่อ่ะ
ออกแม่ง
เฮ้ยโหฮิตเลยไอ้คนที่ใหญ่ไอ้เงี้ย นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยเหมือนกูได้แชมป์จริงนะถ้าเราไม่เปิดอ่ะ
ออกแล้วไอ้เหี้ย
มึงกดตีนวะ AW เหรออุ้ยอุ้ยโอ้ตายโอ้ทีมกาก <laughs> ทีมกาก <laughs> ทีมกวกทีมกวกทีมกาก แมวที่
มึงสิกะ
ทีมกาก ก็ให้กู6 คิวนะ